ไม่ผ่าน 130 นะครับ EMA 130 ของ Prapat Indicator ครับเนี่ย 8นาฬิกา59 นาทีของเช้าวันจันทร์ที่ 12 มกราคม 2569 ครับ อีก1นาทีก็จะเข้าสู่ตลาดเซี่ยงไฮ้นะครับ China ครับ หลังจาก 8นาฬิกาเป็นตลาดโตเกียวที่ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็จะครบโซนเอเชีย section นะครับ ไล่มาตั้งแต่โอ๊กแลนด์ นิวซีแลนด์ ซิดนีย์ ออสเตรเลีย แล้วก็มาญี่ปุ่นนะฮะ โตเกียว ที่สำคัญก็คือ Prapat Indicator เส้น 130 สีขาวนี่แหละครับ โอ้โห มันเป็นอะไรที่น่าสนใจ อาจารย์ประพัฒน์ได้คิดค้นทดสอบมา 4 เส้นนะครับ เส้นสีน้ำเงินคือ EMA 8 ครับ สีเหลือง 14 สีแดง 60 สีขาว 130 นะครับ ปิดจบครับ จาก 500 up มาที่ 147 แล้วครับ USDJPY นะครับ Only ครับ 10นาฬิกา47 นาทีของวันจันทร์ที่ 12 มกราคม 2569 ครับ ปิดเกมครับ 0.02 ตามสูตรอาจารย์ประพัฒน์นะครับ ถ้าเทรดทอง lot size ต้องแค่ 0.02 หรือ 0.03 ไม่เกิน 4 position นะครับ ตอนนี้ผมทำมาที่ 702 แล้วครับ จาก 500 นะครับทำมาที่ 202 เหรียญครับ ส่งข่าวครับ แบ่งปันประสบการณ์ตรงครับ Scale up ตามสูตรอาจารย์ประพัฒน์นะครับ อาจารย์ใหญ่ปอประพัฒน์ครับ จาก The 100 Startup นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว up ขึ้นมา 800 ถอนขอนแก่น chapter ก็คือปฏิญญาณขอนแก่นต้องถอนออกก่อนครับ ถอน 300 เหลือ 500 ตอนนี้เราวางแผน RR 1 ต่อ 1 จาก 500 เป็น 1,000 นะครับ เริ่มต้นที่ 500 เหรียญ ตอนนี้ก็มาที่ 702 แล้วครับ เราหยุดพักครับ เช้านี้เราประสบผลสำเร็จแต่เราก็ต้องหยุดพักครับ เพื่อให้สมองเพื่อให้เรากลับมาที่ลมหายใจนะครับ มีสตินะครับ แล้วก็ค่อยมาวางแผนในช่วงตลาดสภาวะตลาดช่วงลอนดอนหรือนิวยอร์กเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ สวัสดีครับ